เป็นปัจจุบัน พระเจ้าไม่ได้สอนว่านั่งได้นานจึงจะบรรลุธรรม ไม่ใช่ว่าเดินมากแล้วจะบรรลุธรรมไม่ใช่ว่านอนมากบรรลุธรรมไม่ใช่ มีสติมากโน่นบรรลุธรรม เมื่อไรสติปรากฏขึ้นกับเราเวลาไหนตอนนั้นนะอ๋อธรรมะรู้แล้ว ปวดเหรอ ปวดหนอ ปวดหนอ เห็นว่ามันปวดมากก็พลิกหนอ แล้วนั่งหน้าตาสดชื่นเหมือนเดิม ดีกว่านะ บางคนทำได้น่ารักจะตาย เรียกว่าสมาธิหลายรูปแบบ งั้นเราจะต้องฝึกตัวเราให้กลายเป็นคนรู้มีสติรู้ทันตอนนี้ปวดนะก็รู้ ตอนนี้ ความคิดเกิดนะก็รู้ สภาวะใดเกิดขึ้นในปัจจุบันในขณะนั้นเราต้องรู้ทันที งั้นเมื่อไรเราได้ สติปัฏฐานสี่กำหนดไว้ในฐานะชีวิตเราก็กลายเป็นผู้มีชีวิตที่สมบูรณ์ อย่ากลายเป็นบุคคลที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนายังหาอะไรให้ตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ นั้นสัญญาสิบนี่เป็นสิ่งที่ควรจะเอามาระลึกไว้เสมอ อะไรเกิดขึ้นก็นึกถึงธรรมคำสอนพระเจ้าแล้วก็ปรับ เพื่อสลัดสิ่งเหล่านั้นออกไปให้ได้ ท่านก็จะเป็นผู้ประเสริฐได้เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา ก็ขอให้ทุกคนจงได้สิ่งประเสริฐคือมีพระธรรมที่ถูกต้องไว้คุ้มครองชีวิตจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ